เครื่องยนต์ใหม่จะทำงานเต็มที่เมื่อเร่งเกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน รอบต่อนาที แต่มันก็ทนได้ไม่นาน พวกเธอต้องออมแรงก่อนและหาจังหวะเหมาะที่จะใช้มัน
รับทราบ
รับทราบ
การแข่งขันรอบคัดเลือกรอบที่สองจะเริ่มขึ้นแล้วขอเชิญทุกท่านเร่ง speed เต็มที่แบบนี้มันเร็วเกินไปแล้วการแข่งขันเพิ่งจะเริ่มแต่จีจีก็นำหน้าทุกคนแล้วครับ
<laughs> มีเครื่องยนต์ใหม่จะแพ้ได้เหรอ
อย่าพึ่งเหลิงการแข่งขันของจริงยังไม่ได้เริ่มเลย
ฮะ ฮะ เฮ้ย
เรากำลังเข้าโค้งแรกแล้วครับใครจะเป็นฝ่ายขับออกมาก่อน
ฮะ อืม
ลองดู
ฮะ
สตาร์เนวี่ฉันนี่แหละที่จะผ่านก่อน
ไม่ฉันตั้งหากที่ออกก่อน
อ๋อ อ๋อ
ไม่น่าเชื่อสตาร์เนวี่มาจากข้างหลังและแซงทั้งจีจีกับแฟรงค์ไปแล้วครับ
เย้เย้
ตราบใดที่พวกเขาร่วมมือกันดี
เย้เย้ เย้
ทีมซูเปอร์สตาร์ก็จะครองทั้งที่หนึ่งและที่สองแน่
เย้ฮะ จีจีฝากนายตั้งรับทีนะ
จ้าได้จ้า ฮะ เฮ้ย ฮะเฮ้ย
การตั้งรับแย่ขนาดนี้รับมือไม่ไหวหรอก
อ้าวหลีกไปให้พ้นนะ
เจ้าหนูนี่ตั้งรับเร็วจริงๆ
ทำได้ดีมาก
มาถึงรอบที่สิบแล้วสตาร์เนวี่ยังอยู่ที่อันดับหนึ่งด้วยฟอร์มที่ไม่ตก
สู้ๆ พวกนายนำหน้ามานานพอแล้วคราวนี้ถึงตาฉันแล้ว
ฮะ
จีจีนายหลุดมือเร็วไปนะ
ฉันก็พยายามตั้งรับเต็มที่ของฉันแล้วนะ แต่เจ้าแฟรงค์นี่เหลี่ยมจัดชะมัด
ฮ่าฮ่าไว้เจอกันใหม่นะ